สวัสดีวันที่ 20 ของการที่ไม่ได้กินข้าวนะคะ อันนี้มื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยงตอนเวลาบ่ายโมง มีนี่ค่ะ ผัดคะน้านะคะ แล้วก็ไข่ต้ม 3 ใบ มีขนมด้วยนะคะวันนี้ ขนมอะไรไม่รู้ ตอบไม่ได้ <laughs> น้ำที่เห็นนั่นคือน้ำกะทิผสมกับนมถั่วอัลมอนด์นะคะ แล้วก็ขนมปังที่เก๋ทำเมื่อวาน ที่มันไม่เป็นขนมปัง <laughs> มันเป็นอะไรไม่รู้ แล้วเก๋ก็เลย <laughs> เอามาใส่เนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลแทนความหวานนะคะ ที่ทำจากหญ้าหวาน ก็เลยกลายเป็นว่าขนมอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เอาเป็นว่ามันหวานนิดๆกินได้อะไรประมาณนี้หอมหอมกะทิมะพร้าว แล้วก็หอมนมนะคะ นมอัลมอนด์เนาะ มาค่ะ มื้อเที่ยง หิวแล้ว มื้อเที่ยงนี้มีขนมอันโอชะค่ะ